การเล่นเป็นการจำลองสถานการณ์การพัฒนาเมือง โดยการใช้เส้นทางรถไฟเป็นหลักในการเล่น ด้วยการเชื่อมพื้นที่อุตสาหกรรม กับเมืองและระหว่างเมืองเพื่อให้เมืองเติบโต รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาย้อนเวลารีวิวแฟมิคอมในความทรงจำรถไฟปูนปูน A Ressha de Ikou Simulation Pony Canyon ปี 1991 A Ressha de Ikou เป็นเกมที่ port มาจากเกมในช่วงแรกๆของเครื่อง PC คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล มาเล่นบนเครื่อง Famicom โดยชื่อหลักของเกมดั้งเดิมนั้นก็คือ Atrain การเล่นเป็นการจำลองสถานการณ์การพัฒนาเมือง โดยการใช้เส้นทางรถไฟเป็นหลักในการเล่น ด้วยการเชื่อมพื้นที่อุตสาหกรรม กับเมืองและระหว่างเมืองเพื่อให้เมืองเติบโต ความยาก 9 เต็ม 10 ถ้านับในจำนวนเกมจำลองสถานการณ์ เกมนี้นะคะเรียกว่ายาก เนื่องจากเป็นเกมประเภทที่ออกมาในช่วงแรกๆ คำสั่งเลยยังไม่กว้างนักค่ะ ความสนุกให้ 5 เต็ม 10 ถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่น เลิกเลยที่จะทำความเข้าใจค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ยังพอไหว แต่ความสนุกเนี่ยจัดว่าไม่ได้เลย ทั้งจุกจิก พัฒนาช้า หัวจะปวดมาก Atrain เป็นเกมจำลองสถานการณ์เริ่มตั้งแต่ยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ปี 1985 และมีการสืบทอดซีรีส์นี้ไปจนถึงปี 2021 ในชื่อ Atrain All Aboard ส่วนที่ port มาลง Famicom เป็นภาค 3 Atrain 3 สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ